คุณยายเตรียมผักไปตลาดนะคะ ผักบุ้งนา มีแต่ยอดแดงนะคะ ยอดขาวหมดละ ฝนทิ้งช่วงนานนะคะ ผักบุ้งก็เลยไม่โต มีแต่ยอดเล็กๆ ผักบุ้งไม่อวบน้ำเลยนะคะ บึงกาฬฝนไม่ตกแล้วนะคะ ไม่ตกจะครึ่งเดือนละ เด็ดใบกับรากออกให้คุณยาย ยอดขาวมีไม่เยอะ ขาอ่อนคุณยาย ดูขาอ่อน
เสียไปใส่ใส่เหมือนบ่พอหน่อยเดียวใส่
อันนี้
แกงหม้อ
กระดองม้า ผักตีนเต่ากระดองม้านะคะ ผักกีบม้า คุณยายไปเก็บมา เส้นเล็กๆมากเลย นะนะคุณยายมัดเสร็จละ อยู่ในกะละมัง กำละห้าบาท เต็มกำมือเลยนะคะ
แค่ผักบุ้งข้าวปลูก ผักบุ้งขาวโอเค
ยายทำเสร็จแล้วมัดหนึ่ง หาผักหาไอ้อะไรไปตลาดนะคะ คุณยายว่างไม่ได้
เอาไว้ต่างหาก
แต่เส้นเล็กๆ <laughs> ผักบุ้งขาวก็ใหญ่อยู่นะ ผักบุ้งขาวไม่ค่อยมี เด็ดรากเด็ดยอด เด็ด เด็ดใบเหลือแต่ยอด ยายบอกเอาขาวไว้ต่างหาก
สองไอ้น้องเขาแก้วบดตอนผักบุ้งเขา ห้อยเขาเด็ดมากัน
ยายกำกำแล้วก็จะมัดนะคะ
โอ้ก็ไว้พุ่นละบ่
ดอกแคร์